สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำนะครับ บรรยากาศลูกค้ามารับเวทีลูป2ชุดพร้อมกันครับจาก จังหวัดอุทัยธานีนะครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถครับวันนี้เวทีลูป2ชุดนะครับ ประมาณ14 เมตร2ชุด บรรยากาศยามค่ำที่อุบลราชธานีครับวันนี้วันที่1 มีนาคมประมาณ 18 นาฬิกาเกือบ 30 นาทีนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะ อุปกรณ์ทัดลูปต่างๆวันนี้ขึ้นไปแล้วครับ2ชุด บรรยากาศรอเตรียมอุปกรณ์ รอส่งมอบลูกค้านะครับที่สั่งจองเข้ามานะครับ อุปกรณ์ต่างๆครับ ลูกค้าก็มารับเวทีลูปครับนี่ครับ มารับยามค่ำนะครับก็เตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถให้นะ นี่ลูป2ชุดครับลูป2ชุด บรรยากาศ ยามค่ำๆที่ร้าน นี่ก็รอลูกค้ามารับนะครับนี่ก็ลูกค้าซื้อไว้ คันนี้ก็ซื้อไว้รอมารับครับ บรรยากาศยามมืดๆ พาชมครับอุปกรณ์เวทีใครสนใจก็มาดูมาชมได้ที่ร้านนะครับขาเวที เกี่ยวกับเวทีน่าจะมีกับครบทุกอย่างครับขาเวทีเหล็กเส้นอุปกรณ์ต่างๆครับขาเวทีอุปกรณ์ต่างๆครับขาเวที ทัดตะเกียบ นี่นะครับ ฐานวางตู้ลำโพง นี่เป็นลิฟต์ แบบหมุนเอาครับนี่ครับแบบหมุนเอาแขนตู้ ก็มีครับนี่ก็แบบหมุนเอาครับ แบบแขนตู้เป็นทัดเป็นอะไรบ้างครับโอ้เยอะแยะครับนี่อยากให้มาดูมาชมนะครับแบบหมุนเอา ขาแขนต่างๆบันไดเวทีนะครับเหล็กเส้นต่างๆเหล็กรูปประพันธ์ อุปกรณ์ทัดอย่างนี้ครับนี่ ครับมาดูมาชมได้ที่ร้านเลยนะครับทัด วันนี้ออกไป2ชุดนะครับชุดลูป14 เมตรกับลูป16 เมตรกับ18 เมตร14 เมตรกับ18 เมตรครับ อุปกรณ์เวที นี่ครับพาชม วันที่1 มีนาคมครับวันนี้อัปเดตโปรโมชั่นยามค่ำๆนะครับยามเย็นๆนี่ครับบันไดขาเวทีขานั่งร้านนี่ครับมีบางรุ่นบางแบบ นี่ครับเหล็กเส้นนี่ครับ อุปกรณ์ต่างๆนี่ก็เอาไปทำโกดังก็มีครับบันได อุปกรณ์เบ็ดเตล็ดครับนี่ครับให้ลูกค้ามาดูมาชมได้ ครับ มันก็เตรียมขึ้น โกดัง อุปกรณ์รถนะครับ ฝากติดตามท่านด้วยนะครับขาเวทีเหล็กเส้นนี่มีเยอะครับเหล็กเส้น ขาเวทีต่างๆก็มาดูมาชมได้ครับเป็นขาเวที นี่ก็เป็นขาเวทีแบบสี่เหลี่ยมลูกค้ามารับ ค่ำแล้วก็ขึ้นในค่ำครับตอนนี้ประมาณ 16 นาฬิกาประมาณ 18 นาฬิกา เกือบ 30 นาทีนะครับ ใกล้จะเข้าสู่หน้าแล้งครับเสียงจักจั่นเริ่มดังครับ นี่ครับ นี่ครับมือลิงแบบเล็กก็มีครับมือลิงแบบเล็กๆเส้นต่างๆตัวนี้ ชุด แขนตู้ลำโพง ชุดแขนตู้ลำโพง อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็มาดูมาชมได้ที่ร้านเลยนะครับสินค้า หลากหลายรายการหลากหลายโปรโมชั่นนะครับให้ได้ชมกันมือหนึ่งมือสอง ขาเวทีอย่างนี้นะครับ นี่ก็ขาเวทีชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ เดี๋ยวให้มาดูมาชมตัวนี้ขาอุปกรณ์ลูปหลายรุ่นหลายแบบนะครับ นี่เป็นจอยเป็นทัดนี่ครับ ก็ปะปนกันไปไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างครับนี่ เวลารื้อมาก็รื้อมาเต็มเลยครับ ก็ค่อยยังไม่ได้แยกออกมา แล้วอุปกรณ์เครื่องเสียงครับอุปกรณ์อะไรเครื่องเสียงเสียงกงอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับมายามค่ำแล้วก็ขึ้นให้ค่ำครับ เป็น สลิปบล็อกของชุดลูป16 เมตร นี่ครับลิฟต์ต่างๆ คนต่างๆฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์สกมบรรยากาศยามค่ำวันนี้นะครับวันที่1 มีนาคมประมาณ 16 นาฬิกาประมาณ 18 นาฬิกาเกือบ 19 นาฬิกานะครับ พาชมงานเหล็กต่างๆก็มาดูมาชมได้ที่ร้านมาเลือกชมครับอยากได้แบบไหน ครับแม่อัดเป็นแม่อัด หรือว่าแบบนี้ก็ได้ครับนี่นั่งร้านเล็กก็มีครับนี่ ไม้เวทีไม้จริงก็มีครับนี่ ไม้เวทีเป็นไม้จริงเลยก็มีครับ ยาวประมาณ 4 เมตรก็มีครับ อุปกรณ์ต่างๆยามเย็นที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อ่ะเริ่มมืดเริ่มค่ำนะครับเดี๋ยวขึ้นให้อุปกรณ์ให้ลูกค้าต่อ นี่ครับ เวทีลูป2 ชุด นี่กำลังขึ้นรถครับเวทีลูป บรรยากาศเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว ลูกค้ามารับยามค่ำครับตอนนี้คือมารับ นะครับ2 ชุด14 เมตร 50กับ16 เมตร2 ชุดครับกับลูป2 ชุดพร้อมคาตู้ลำโพงนะครับอ่ะโอเคครับฝากไว้ประมาณนี้1 มีนาคมประมาณ 18 นาฬิกากับ 30 นาทีที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ